สุกินะเพตโตทรายเต้าหู้เกรดพรีเมียมทรายแมวคุณภาพที่ไม่ได้มีดีแค่กลิ่นหอม ด้วยคุณภาพของกากใยถั่วลันเตาเกรดพรีเมียม ไม่ผสมกากใยธรรมชาติชนิดอื่น การันตีด้วย ห้า ข้อดี ที่ทาสแมวใช้แล้ว confirm ว่าดีจริง ดูดซับได้ดีกว่า ด้วยคุณภาพของกากใยถั่วลันเตาเกรดพรีเมียม ดูดซับปัสสาวะและของเหลวได้ทันที ไม่ไหลลงก้นกระบะ ละลายน้ำได้ดีกว่า ไม่มีความข้นหนืดหลังผสมกับน้ำ ทำให้ไม่อุดตันท่อระบายน้ำ ประหยัดได้มากกว่า ทรายของซูกินะเพตโตจับตัวเป็นก้อนเล็กกว่า จึงใช้ทรายน้อยกว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับทรายเต้าหู้ทั่วไป สะอาดมากกว่า ขนาดเม็ดใหญ่ สอง มิลลิเมตร ด้วยขนาดเม็ดที่ใหญ่กว่า ทรายจึงเข้าไปติดซอกนิ้วเท้าแมวได้น้อยกว่า สะดวกกว่า แพ็กเกจมีหูหิ้ว จับถนัดมือ ถือง่าย มีฝาเกลียวเปิดปิดได้ ช่วยคงคุณภาพของทรายได้เป็นอย่างดีซูกินะเพตโตขนาด ยี่สิบ ลิตร มี สี่ กลิ่นให้เลือก Original Charcoal Caramel Macchiato Cherry Blossom ซูกินะเพตโตทาสแมว confirm มาแล้วว่าดีจริง